จังซั่นล่ะ
เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังได๋ เอาเว้าให้ฟังแหน่ตอนแรก
อันนี้ เขาเจ้า ตอนแรกมันบ่ เฮากะกล้าเบี้ยมันแล้ว เฮากะมาปัก ปักดำคือดำนานี่ล่ะนี่
บ่
จ้า ดำคือดำนานี่ล่ะ
ดำคือดำนา บัดนี้ดูแลได้ปุ๋ยบัดนี้
ใส่ปุ๋ย ใส่อันฮอร์โมน
ฮอร์โมน
กับอันขี้ไก่นี่ล่ะ
ฮอร์โมน
เน้นๆ คือเน้นขี้ไก่
ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยยูเรียใส่บ่ ยูเรีย
ยูเรียกับอีหยังก็เนาะ
เสมอบ่
จ้า
ฮอร์โมน
กับฮอร์โมน
ใส่ฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนลักษณะเฮ็ดให้มัน จ้า จังได๋
กับปุ๋ยปรับสภาพดินนี่เด้
ปรับสภาพดิน
จ้า เฮาก็บ่เปลืองปุ๋ย
พีก้านมันเบิ่งนั่นนะยาย เบิ่งก้านมันใหญ่
เอาก้านใหญ่ๆ
พอขายแล้วไปนี่ เอา
โอ้ย พอขายแล้วมันสิพออันนั้นล่ะพุ่น
เฮ้ย นี่สิเก็บเบิดตัวนี้ โอ้ แต่ว่าลูกค้าเขามาเอาอยู่แล้ว
เอาไปส่งเขาเจ้า อ๋อ ไปส่งเขาเจ้าเลย
บัดนี้
แต่นี่คืออันบ่งถี่ได้นี่
บ่
จ้า
แต่ก็ยังงามอยู่เนาะยายเนาะ
แต่คันบ่งห่างกว่านี้มันสิต้นใหญ่กว่านี้อีก นี่ เฮาบ่งถี่ได้นี่
โอ้ พวกไงพุ่นน่ะ
นี่บ่งถี่โพดนี่
เออ
นี่ยายลบ โอ้ย เอาถี่โพดว่าบ่มี
อันนี้เขาเอิ้นผักคะน้ากวางตุ้งบ่ ผักคะน้าหยังก่อน
ผักคะน้าหอม ผักคะน้าหวาน
โอ้ ผักคะน้าหอม ก้านใหญ่
ก้านใหญ่นั่นนะ
อันที่ว่าเฮาปีที่แล้วเฮามาถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ ขายได้หลายปานใดแล้ว
ตัวนี้นะบ่ ไหว ข่อยได้เงินหลายอยู่เด้อ ซุมในปีนี้นะ
ได้หลายแล้วบ่
เฉพาะซุมนี้นะ
เป็นหมื่นบ่
ข่อยก็ได้หมื่นกว่านี่ซุมนี้
นั่นๆ อันนี้เบิดอันเม็ดหลายปานใดนี่ยายแถมนี่
เม็ดกระป๋องหนึ่ง กระป๋อง
ละเท่าไหร่
80
80
จ้ะ อันนี้นะ
ว้าย ขายได้หลายร้อย
อันนั้นน่ะ
ได้หลายพันเด้อนี่
<laughs>
อันนี้ 60
จ้า กวางตุ้งนี่ โอ้ย 60 นี่
ยายมาทางพี่ก็ได้ มาไปเบิ่งแปลง
อันนี้ 60 นี่
อันนี้ผักกระจ้อน
ผักกระจ้อนอันนี้
เออ รถหลายทั้งนั้น ยายมา
ก็ได้แล้วล่ะ 4-5 พันนี่นั่น
บ่
จ้า
ยาย
อันนี้นั่น
ยายมาทางพี่ เสียงรถหลายดังแฮง โทษนะครับ เสียงรถติดถนนใหญ่ครับ
เสียงรถ
พื้นที่